ไปเรียนต่อปริญญาโทที่ต่างประเทศมีอยู่วันหนึ่งมันปวดทรมานมากจนเราไม่ไหวปวดร้าวร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้ามันปวดเจียนตาย เราก็คิดถึงสมาธิของเราเลยที่เราได้เคยปฏิบัติสมาธิไว้จากที่หลวงพ่อสอนเราก็หลับตาแล้วเราก็แตะใจของเราไว้ที่กลางท้องแล้วก็นิ่งๆก็คือปล่อยชีวิตแล้วอะทันใดนั้นศูนย์กลางกายของเราอะมันก็สว่างขึ้นมาปรากฏว่าจากที่ปวดเจียนตายมันกลับหายเป็นปลิดทิ้งอะหนึ่งนาทีหรือสองนาทีเองอะมันหายได้ยังไงอยู่มันหายไปเองอะอันนี้คือสมาธินอกจากทำให้เรามีความสุขแล้วในวินาทีวิกฤตของชีวิตมันสามารถช่วยเราได้ พี่คนหนึ่งที่เคารพเขามากชวนเรามาไม่รู้อะไรเลยนะคะพี่เขาก็สอนเวลาทำบุญน่ะอยากได้บุญเยอะเอาใจไว้ที่กลางท้องเราอย่าคิดอะไรนะแล้วก็ถวายไทยธรรมมากับเขาอยู่หลายครั้งแล้วก็ทุกครั้งที่ทำมันมีความสุขและมันทะลักออกมาเหมือนน้ำล้นบ่อมันคือความสุขความชุ่มชื่นใจความสบายใจ พอหลังจากวันนั้นเราก็เริ่มสนใจแล้วเราก็อ่านหนังสือแทบจะทุกเล่มของวัดตอนนั้นมันมีโครงการปฏิบัติธรรมที่สวนบัวสมัยก่อนเราก็สมัครไปเลยเจ็ดวันไปนั่งสมาธิเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ได้พิสูจน์บางอย่างนั่งสมาธิที่มีความสุขมากที่เขาเขียนในหนังสือมันเกิดกับเราหมดเลยทุกอย่างพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าอันนี้มันเป็นของจริงความสุขอื่นๆน่ะถ้าเทียบกับสมาธิแล้วอ่ะมันไม่มีความสุขอะไรเทียบได้เลยอ่ะ ตั้งบริษัทตัวเองตอนยี่สิบแปดมี partner อยู่คนนึงมีเงินทุนอยู่ประมาณล้านหนึ่งจากเป็น trading มีกันอยู่สองคนกับ partner แล้วก็เริ่มเป็นสามคนสี่คนท้ายที่สุด peak ที่สุดเนี่ยประมาณสามร้อยหรือสามร้อยกว่าคน กว่าจะได้มาจากล้านแรกจนถึงห้าร้อยล้านเนี่ยคือมันมีอะไรที่ต้องจัดการที่ต้องทำแล้วเราก็ใช้พลังเยอะมากระหว่างนั้นน่ะปรากฏเดือนตุลาห้าสี่น้ำท่วมโครมน้ำพัดไปแล้วทุกอย่างหายไปหมดในพริบตาจากที่จะไม่มีหนี้แล้วกลับไปเป็นหนี้ใหม่สามร้อยล้านโรงงานปิดหกเดือนไม่มีรายได้เข้ามาเลยเงินทุนไม่มีรายรับไม่มีลูกค้าไม่มีคือไม่เหลืออะไรเลย เจอแรงกดดันขนาดนั้นนะบางคนก็อาจจะสติแตกอาจจะบ้าไปแล้วก็ได้เลยเพราะว่าภาระมันสามร้อยล้านที่เป็นหนี้ติดลบอะ ลูกน้องเราเป็นร้อยเลยอะแล้วเขาเองเขาต้องเลี้ยงครอบครัวของเขาอะแต่ว่าทุกเดือนอะเราจะต้องหาเงินมาจ่ายเงินเดือนเขาให้ได้รอดไปได้ทุกเดือนนั้นมันเป็นเรื่องที่มันแบบมันกดดันมากเลย ระหว่างนั้นเนี่ยทำทานรักษาศีลนั่งสมาธิเต็มกำลังที่เราสามารถทำได้แล้วก็แก้มันไปทีละเปาะทุกวันทุกวันค่อยๆแก้มันไปถึงจุดจุดหนึ่งที่มันสามารถพลิกได้บริษัทจากที่ไม่มีอะไรเลยไม่เงิน กลับกลายเป็นว่ามีคนให้โอกาสเราเป็นนายธนาคารใหญ่แห่งหนึ่งเดินเข้ามาโรงงานเงียบแต่ว่ามาเจอเราเขาบอกว่าผมเชื่อมั่นในคุณแล้วเขาก็เอาเงินมาลงทุนเขาลงมาทีเป็นร้อยร้อยล้านให้เราอะจากที่เราเคยทำผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งก็เปลี่ยนมาเป็นทำผลิตภัณฑ์อีกแบบหนึ่งทำให้มันสามารถพลิกธุรกิจต่อยอดทำธุรกิจต่อได้พี่ว่ามันไม่ธรรมดา ในขณะที่เศรษฐกิจไม่ดีมาเจอเรื่องโควิดอีกทุกอย่างตกต่ำลงหมดเลยเลยแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เราลงทุนไปทุกอย่างมันได้กำไรมันงอกเงยมาทุกครั้งที่มันมีวิกฤตอะแต่มันก็ผ่านมาได้ทุกครั้งและชีวิตมันก็เจริญเติบโตขึ้นทุกครั้ง เราไม่ต้องกุลีกุจอรีบไปทำงานรีบไปประชุมตอนเย็นกลับมาบ้านเหมือนนกเหมือนกาทุกวันทำงานแค่วันหนึ่งครึ่งชั่วโมงเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องรายรับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกังวลกับชีวิตตรงนั้นมีเวลาได้ทำสมาธิได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นมีความสุขมากมันเป็นชีวิตที่ลงตัวเป็นชีวิตที่เราตั้งใจไว้วางผังไว้ที่จะให้มันเป็นแบบนี้ ก็ไม่น่าเชื่อจากเด็กผู้หญิงคนหนึ่งธรรมดาบ้านไม่ได้รวยช่วยวัดในการสร้างสังคมเต็มกำลังที่เราสามารถทำได้ให้คนอื่นเขาได้รับสิ่งดีๆเหมือนกับที่เราได้รับด้วยอะไรเงี้ยเราคิดอย่างนี้แล้วก็ทำแบบนี้มาตลอดสิ่งที่เราได้รับการฝึกสอนจากหลวงพ่อทำทานรักษาศีลเจริญภาวนามันทำให้เราปรับปรุงนิสัยของตัวเองและชีวิตมันก็เจริญมาเรื่อยๆเจริญมาเรื่อยๆเจริญมาเรื่อยๆทุกๆวัน